คั่วใส่ขนมจ้า โดยพ่อใหญ่ดอน
ชิมไหม
ให้มันเป็นไม่ไหม้นะคุณมันจะได้อร่อย
หวาน
เอ้ย หวานมันก็อร่อยแหละ จนมาพ่อใหญ่ดอนนี่ให้กิน เพราะว่าเมียมันหลาย
อืม
อิหยังเฮ็ดขนมหมกเหรอ
เออ แล้วไปได้ใบกกยางใหญ่มาแต่เฮียน
ใบหยังใบจากใบหยังใบจานน่ะ
อืม
มันห่อได้อยู่ใบจาน
อยู่บ้านแต่ก่อนน่ะใช้ใบจาน
สวัสดีจ้า ให้มันเป็นใหม่ๆเนี่ยเด้อแม่แซ่บมันหวานพอดีไป
พอแล้วใส่ก็หลาย
ใส่ข้าวซิมก่อนเอาไม่ข้าวซิมนะมาชิมหน่อย
ใส่หลายปานนั้นติหวานว่า
ใส่เกลือนิดนึงนะ
เอาอีกแล้วใส่อยู่ติเกลือ
เขาตัดหวานว่าแม่บอกหน่อยเออ มันหวานจัดมันมาปลาแรมดิ
เอาอีกแล้วเป็นนางติ๊กบ่ฟันได้บ่ได้สองอันเสียเลย
เออเดี๋ยวเราสิวางลงนั่นแหละแล้วสิหาให้ดอกเราไปนานแล้วก็ไปวางไว้น้ำคันแท้
เฮ็ดสองอันไปเพื่อไว้กันหนึงกันเอ้ยยายก็ได้
แล้วขี่ลืมดิ
เอาไปทั้งสอง
เออตะแวนตาแล้วก็ไปวางไว้แล้วก็น้ำหาเอาแต่ละมือ
เน่าไปให้ปลากินเดี๋ยวค่อยไปใส่เน่า
ข้าวต้มอยู่ปุ่นเด้อข้าวต้มเลี้ยมองพี่ดอนจะคือบ่เอาใบเตยมานำ
โอ้บ่ใส่ดอก
บ่ใบเตยใส่แป้งไหม ใช้ผงชูรสบ่
โอ้ย ไปนั่ง
ใส่มาซิมันอีกไหมกันนะ มันต้องใส่ผงชูรสน้ำบ่
ไปนั่งอยู่ซื่อไปเจ้า
ไหนชิมอีกดิมันพอดีเลยยัง
เดี๋ยวคนสอง
มันลวกหมูมือเด้อ อืม ในการเราขัวบักงาใส่กับเศษสับเด้อ มันต้องเป็นใหม่ๆบ่นี่ เขาต้องต้อง บ่ แม่นมันเหลืองมันทั้งแซ่บ ฮัลโหล สวัสดีคุณสมผลสมผล สวัสดีค่ะ ทำขนมกันจ้า มะพร้าวค่ะเฮ็ดขนมเทียนจ้า หอมไหม้ๆยัง พอเลยจ้าแม่นจ้า ตามด้วยงา ร้อยเอ็ดจ้า ฮัลโหลคุณมาเชล Good afternoon. Welcome to Thailand. ใส่งาลงไป
หวาย
เพิ่นบ่คั่วเด้เนาะ เอาให้มันใหม่ๆเท่านี้ปะปะ มันจะได้หอม เอาคั่วแบบนี้ไปในตัวบ่ เคยไปซื้อกากมะพร้าวสิบกว่าปีก่อน <laughs> อันนี้มะพร้าวที่อยู่บ้านจ้ะ โอ้หอมน่ากินแล้ว อยู่จังหวัดไหนเนาะคุณสมผล มีดอนชิมบอก ขอชิมหน่อย หรือว่าให้มันไม่ไหม้ก่อน เออหอมแล้ว หอมแล้วจ้าหอมแล้ว โอ้ชุมพร มาเด้อ มาเที่ยวร้อยเอ็ดจ้า คุณเอาข้าวช้อนชิมหน่อย งาไม่ไหม้ มันไม่หอม ฮัลโหลรีวี โอ้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปั้นไข่กัน